สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Auto Paradise ช่องของเราที่จะพาคุณไปพบกับโลกยานยนต์ที่น่าตื่นเต้น วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ Honda CRF สองห้าศูนย์ อาร์ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มอเตอร์ไซค์วิบากที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้น การออกแบบและโครงสร้าง Honda CRF สองห้าศูนย์ อาร์ สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับโครงอลูมิเนียมที่ได้รับการปรับแต่งเพื่อการตอบสนองในการเข้าโค้งที่ดีขึ้น ระบบกันสะเทือนหน้าแบบโชวะขนาด สี่สิบเก้า มิลลิเมตร ถูกออกแบบใหม่เพื่อให้ความรู้สึกที่สม่ำเสมอตลอดช่วงการทำงาน นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงแคลมบนและล่าง รวมถึงแกนล้อหน้าและก้านพวงมาลัย เพื่อให้การขับขี่มีความเสถียรและควบคุมได้ง่ายขึ้น เครื่องยนต์และสมรรถนะ CRF สองห้าศูนย์ อาร์ ใช้เครื่องยนต์ สี่ จังหวะสูบเดี่ยวขนาด สองร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้า ซี ซี ดี โอ เอช ซี มีขนาดกระบอกสูบ X ช่วงชักที่ เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์ x ห้าสิบจุดเก้า มิลลิเมตร และอัตราส่วนกำลังอัด สิบสาม เก้าต่อหนึ่ง ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำและระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ พร้อมลิ้นปีกผีเสื้อขนาด สี่สิบสี่ มิลลิเมตร ระบบเกียร์ ห้า สปีดพร้อมคลัตช์สายเคเบิล มิติและน้ำหนัก มิติของ CRF สองห้าศูนย์ อาร์ มีความยาว แปดสิบห้าจุดเก้า นิ้ว ความกว้าง สามสิบสองจุดหก นิ้ว และความสูง สี่สิบเก้าจุดเจ็ด นิ้ว ระยะฐานล้อ ห้าสิบแปดจุดสี่ นิ้ว ความสูงจากพื้นถึงเบาะ สามสิบเจ็ดจุดหก นิ้ว และความสูงใต้ท้องรถ สิบสามจุดศูนย์ นิ้ว น้ำหนักรวมของรถอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่ ปอนด์ รวมของเหลวและน้ำมันเชื้อเพลิง ความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิง หนึ่งจุดเจ็ด แกลลอน ระบบกันสะเทือนและเบรก ด้านหน้ามีระบบกันสะเทือนแบบโช้คอัพโชวะขนาด สี่สิบเก้า มิลลิเมตร ด้านหลังเป็นระบบ Pro-Link พร้อมโช้คอัพโชวะเดี่ยวระบบเบรกหน้าและหลังเป็นดิสเบรก เพื่อประสิทธิภาพในการหยุดรถที่ดีเยี่ยม ราคาและการวางจำหน่ายในประเทศไทย ขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลราคาอย่างเป็นทางการของ Honda CRF สองห้าศูนย์ อาร์ สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยอย่างไรก็ตามรุ่นก่อนหน้าอย่าง CRF สองห้าศูนย์ แอล มีราคาประมาณ เก้าหมื่น บาท ซึ่งราคาของรุ่นใหม่อาจแตกต่างกันไปตามการปรับปรุงและคุณสมบัติที่เพิ่มขึ้น สำหรับข้อมูลที่แน่นอนแนะนำให้ติดต่อผู้แทนจำหน่าย Honda ในประเทศไทยเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สรุป Honda CRF สองห้าศูนย์ อาร์ สองพันยี่สิบห้า เป็นมอเตอร์ไซค์วิบากที่ได้รับการปรับปรุงทั้งในด้านโครงสร้าง เครื่องยนต์และระบบกันสะเทือนเพื่อให้ผู้ขับขี่ได้รับประสบการณ์การขับขี่ที่ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้น หากคุณเป็นคนรักการผจญภัยและกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่สามารถตอบสนองความต้องการของคุณได้ CRF สองห้าศูนย์ อาร์ สองพันยี่สิบห้า อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ขอบคุณที่รับชม Auto Paradise อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ